สวัสดีครับทุกคนวันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะมาคลายข้อสงสัยสำหรับคนที่ใช้แอป true money wallet นะครับเข้าใช้งานแอปไม่ได้เลยนะครับมันขึ้นข้อความแบบนี้นะครับตรวจพบอุปกรณ์ของคุณมีการติดตั้งและใช้งาน application ที่ไม่ปลอดภัยมันคืออะไรเราจะแก้ไขได้หรือเปล่า ก็เป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับที่ใช้แอป true money wallet นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาคลายข้อสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแอป true money wallet ของเรา สาเหตุที่แอปมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับเป็นเพราะว่านะครับ อุปกรณ์หรือว่าโทรศัพท์ของเรามันไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นั่นเองนะครับ คำถามแล้วทำไมโทรศัพท์ของเรามันไม่ผ่านรับรองจาก Google Play Protect เอาง่ายๆสั้นๆนะครับโทรศัพท์ที่เราซื้อมาเราอาจจะซื้อมาจากร้านค้าทั่วๆไปนะครับซึ่งร้านค้าเขาอาจจะเอาโทรศัพท์มาจากต่างประเทศอย่างเช่นประเทศจีนนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นโทรศัพท์ของปลอมนะครับแต่มันก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นแอป true money wallet หรือว่าแอปธนาคารนะครับแต่ถ้าเราซื้อมาจากศูนย์ประเทศไทยนะครับโดยตรงเลยนะครับปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าโทรศัพท์มันผ่านการรับรองจาก Google Play Protect มีวิธีตรวจสอบดูตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือ กดตรงที่ตั้งค่านะครับ กดตรงที่เกี่ยวกับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นรายละเอียดใบรับรอง Play Protect นะครับถ้าโทรศัพท์ของเราผ่านการรับรองมันก็สามารถใช้งานแอป True Money ได้นะครับรวมไปถึงแอปธนาคารด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านการรับรองก็ไม่สามารถใช้งานแอป True Money Wallet ได้นะครับรวมไปถึงแอปธนาคารด้วยนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับแนะนำนะครับให้เราซื้อเครื่องศูนย์ไทยจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีการรับประกันเราได้ของแท้แน่นอนนะครับ ถ้าเราซื้อตามร้านค้าทั่วๆไปนะครับบางร้านเขาอาจจะนำโทรศัพท์ที่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการหรือว่าโทรศัพท์ไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นะครับมาให้เราก็ได้นะครับอันนี้เราไม่ได้ว่าร้านทุกร้านนะครับร้านดีๆก็มีนะครับสวัสดีครับ